สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะ สวัสดีเพื่อนๆ แล้วก็น้องๆที่น่ารักนะคะเนาะ <laughs> น้องบอกว่าน่ารักด้วยแล้ว ลาวเซียนน้อย ลาวเซียนน้อยเขาแต่เลขวิ่งว่าน่ารักด้วยแล้วว่าซั่นนะ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังนะคะนะว่าสิต้องเฮ็ดกันวิธีใด ก็ ก็มาเว้าเรื่อง อ่า ลาวสตาร์กับฮานอยมัดรวมก่อนเนาะค่ะมื้อนี้เนาะ มื้ออื่นเดี๋ยวว่ากันใหม่นะคะเนาะ มื้ออื่นสิต้องปรับความเข้าใจกันยาวๆจักหน่อยสำหรับเลขวิ่งเซียนน้อยนะคะ <laughs> ก็เดี๋ยวมื้อนี้ก็จะพบกับแนวทางพ่อเสริฐนะคะ แล้วก็ขอบคุณน้องๆนะคะ เห็นมีโอนเงินเข้าไปให้พ่อเสริฐอยู่นะคะ เอ่อ เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะคะเนาะ ให้พ่อก็ดีเบิดแล้วค่ะ ได้บุญไป เอ่อ บูชาครูกับพ่อไปนะคะ เพิ่นก็มีเงิน อ่า ได้ใช้จ่ายบ้างเล็กๆน้อยๆ ซื้อสมุดปากกาก็บ่พอละค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องจริง คนก็แพงได้ยินเซียนบางคนเว้าให้ฟังว่าซื้อทีหนึ่งเบิดเป็นห้าร้อยพู้นเด้ <laughs> เจ้ว่าซั่นนะ ก็แม่นอยู่ ซื้อหลายเนาะ ก็ซื้อน้อยๆตั่วเนาะ ซื้อเล่มละสิบบาทนี่ จักสองเล่มก็ยี่สิบ <laughs> นี่เธอเล่นไปซื้อเป็นยกโหล <laughs> มันก็แพงหั้นแหล้ว นี่ก็เดี๋ยวเรามาพบกับลาวสตาร์นะคะเนาะ และฮานอยมัดรวม แต่ว่าลาวสตาร์นี่พ่อบ่ส่งไอ้นั่นมาให้เลยนะคะ คนกำแพงก็บ่รู้ว่าแนวทางที่ลงช่องไปเนี่ยเพิ่นออกหยังนะคะเนาะ ของลาวสตาร์ก็สิเช็คได้แต่ของฮานอยนะคะ ฮานอยของพ่อก็เข้าเรื่อยๆนะคะเนาะ เข้าอยู่ ก็เมื่อวานใน เอฟ ซี ที่เพิ่นโอนน้ำใจมาให้พ่อก็ว่าถูกฮานอย ถูกฮานอยของพ่อก็ดีใจด้วยนะคะเนาะ ขอบคุณ อ่า ทุก อ่า กำลังใจที่กดไลค์กดแชร์ให้ช่องลูกศิษย์พ่อเสริฐนะคะ แนวทางบ่เข้าก็พากันเข้าไปหลังบ้านไปกดไลค์กดแชร์ให้หลายอยู่นะคะเนาะ ก็ขอบคุณมากเลยนะคะเนาะ มันบ่เป็นจั่งซี้ไปตลอดหรอก เพราะว่าแนวทางเลขวิ่งเฮาวิ่งดีอยู่แล้ว ค่ะ เดี๋ยวคนกำแพงสิบอกให้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดนะคะ ถึงสิ อ่า ได้หมากได้ผลนะคะ สำหรับ อ่า เลขวิ่งเซียนน้อยนะคะ เดี๋ยวเฮามาพบกับฮานอยมัดรวมของพ่อกันก่อนค่ะ และลาวสตาร์ก่อน ก็คนกำแพงก็เห็นว่าเพิ่นยังพอมีเวลาอยู่นะคะเนาะ ทั้งสองแนวทางนั่นล่ะ ยังมีเวลาหาจับหาบ่ายอยู่ กะลาวพัฒนาของพ่อก็ อ่า หลุดไปเหมือนกันนะคะเนาะ อยากให้เข้าจริงๆค่ะพี่ๆค่ะ ก็เมื่อคืนนี้คนกำแพงก็หยอดไปสักหน่อยหนึ่งอยู่ค่ะ <laughs> ปรากฏว่าล่างเป็นบนบนเป็นล่างไปกัน เฮามาพบกับลาวสตาร์ก่อน ลาวสตาร์พ่อเสริฐนะคะเนาะ นี่ค่ะลาวสตาร์ลาวสตาร์ของพ่อลงทุนง่ายๆค่ะ สิบเอ็ดกรกฎาคมนะคะเนาะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะเด่น เด่นแปดนะคะรองห้ากันสามนะคะรูดแปดค่ะ สองตัวมีแปดสามค่ะเจ็ดสามหกสามค่ะห้าสาม หนึ่งสามศูนย์สามค่ะสามสาม แปดเก้าและเก้าเก้านะคะ เก้าศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดนะคะสองหนึ่งแปดหกแปดนะคะห้าแปด หกสามแปดนะคะสามตัวแปดห้าสามหนึ่งศูนย์สามนะคะ ห้าแปดแปดศูนย์แปดเก้าและเก้าและศูนย์เก้าเก้าห้าเก้าศูนย์ค่ะพี่ๆค่ะ ตามนี้เลยนะคะเนาะ กะพี่ๆคนใดเบิ่งบ่ทันกะ อ่า นั่นเอาก็ได้นะคะย้อนเอาก็ได้นะคะเนาะไปค่ะไปพบกับฮานอยมัดรวมต่อเลยค่ะเนาะเอากันง่ายๆจบ นี่ค่ะฮานอยมัดรวม อันนี้เป็นเขียนว่าฮานอยพ่อเสริฐนะคะเนาะ <coughs> เด่นสองรองแปดกันหกค่ะรูดศูนย์นะคะ สองหกอ่าหกหกนะคะสี่ศูนย์ศูนย์สี่นะคะหนึ่งสี่สองสี่ หกสี่แปดสี่สองแปดนะคะสามแปดหกแปดค่ะ เจ็ดแปดแปดเก้าสองศูนย์นะคะแปดศูนย์ห้าศูนย์ค่ะ เอ้าเพิ่นจังใดจังรู้ว่ามันสิออกเลขพวกนี้เนาะ <laughs> แปดสองศูนย์ค่ะสี่สองหกนะคะสี่หกหก ศูนย์ห้าห้านะคะแปดแปดเก้าค่ะ อ่าสองแปดเจ็ดนะคะสองศูนย์สี่นะคะเนาะ เฉพาะกิจแปดค่ะพิเศษศูนย์นะคะปกติเจ็ดและ วี ไอ พี ห้านะคะพี่ๆค่ะ ค่ะพี่ๆกับเบิ่งแล้วก็แคปหน้าจอได้นะคะเนาะ สองตัวบนล่างและสามตัวนะคะ ตัวรูดตัววิ่งของพ่อก็มีเสร็จสับเรียบร้อยนะคะพี่ๆเนาะ กะคนกำแพงกะมือนี้กะตาสาวมาเนี่ยกันนี่ค่ะผ้าขาวนะคะเนาะตัดเสื้อให้ น้องๆนะคะน้องสาวที่เพิ่นชอบจำศีลนะคะเพิ่นชอบมากค่ะเรื่อง เอ่อไปวัดไปวาเพิ่นบ่มีครอบครัวอิหยังหรอกค่ะน้องสาวคนกำแพงเองนะคะ กะเดี๋ยวตัดเสร็จก็จะได้ส่งไปให้เพิ่น อยู่สระบุรี เพราะว่าเพิ่นซื้อบ้านอยู่พุ่นนะคะตอนนั้นเพิ่นเป็นผู้จัดการปูนอินทรีนครหลวงอยู่พุ่นนะคะ อ่า เพิ่นก็เฮ็ดงานหลายบริษัทนะคะ ช่วงที่เพิ่นจบปริญญาโทแล้ว เดี๋ยวตอนนี้เพิ่นก็เดินสายทำบุญของเพิ่นไปนะคะเนาะ เพิ่นบ่มีลูกมีเต้าบ่มีสามี เพิ่นก็สบายๆนะคะเนาะ ขอให้พี่ๆมีโชคเด้อค่ะเด้อ อ่า เว้นจากคลิปนี้แล้วก็ขอให้ อ่า ไปเจอกับ อ่า อิหยัง อ๋อ ลาวพัฒนาค่ะ เว้นออกจากคลิปนี้แล้วก็สิมีลาวพัฒนานะคะ ก็น่าสิเป็นแลงๆนะคะพี่ๆค่ะ สำหรับเลขวิ่งเซียนน้อยก็เดี๋ยวเรามาคุยกันมื้ออื่นนะคะเนาะ มื้ออื่นเราสิเอาจั่งใดกันดี เพราะว่ามัน อ่า รู้สึกว่าสิเข้าแต่เลขวิ่ง อ่า จับคู่กะ อ่า หลุดมาสองงวดนะคะเนาะ แต่เซียนน้อยได้บอกตั้งแต่ครั้งแรกแล้วนะคะว่าเซียนน้อยเป็นเลขวิ่งนะคะ เลขวิ่งของเซียนน้อยสิมาดี กะมื้อนี้ขอให้พี่กะมีโชคปังๆกับ อ่า ลาวสตาร์และฮานอยมัดรวมของพ่อนะคะเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับยอดไลค์ยอดแชร์ ขอบคุณพ่อเสริฐนะคะเนาะ ขอบคุณน้องๆที่คอมเมนต์มาคุยกันให้กำลังใจดีดี <laughs> สวัสดีค่ะ